ตัวเครื่อง Face Lifting ของเรานะคะ พอเปิดกล่องเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะคะ ตัวชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดออกมา นี่จะเป็นรูชาร์จแบบนี้นะคะ แล้วก็สายชาร์จของเราก็จะอยู่ชั้นสองของกล่องนะคะ พอชาร์จให้เต็มเสร็จแล้วเราก็เปิดตรงปุ่มนี้ กดค้างไว้ ห้า วินาทีนะคะ จะได้ยินเสียงสั่นแล้วมีไฟตรงนี้ออกมา เวลาเราใช้งานจะต้องเอามือสัมผัสกับตรงตัวไฟนะคะ มันถึงจะมีการสั่น แบบนี้นะคะ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ และแตะตรงที่เป็นไฟก็จะมีการสั่นนะคะ หลังจากใช้งานเสร็จนะคะ กดปุ่มเปิดค้างไว้ ก็จะเป็นการปิด ปิดเครื่องนะคะ เปิดใช้งานใหม่ก็กดค้างไว้ และเอามือสัมผัสตัวไฟแบบนี้เลยค่ะ